กินแย่อยู่ไปก่อนค่ะ ขึ้นดอยเดี๋ยว เจที่มาก็คือทำไว้ให้เจนะคะโต้เนี่ย ข้าวสวยกับ หมดแล้วเหรอ กินแล้วทำไอ้นั่นไว้
มาด้วยเกไม่เครียดอะไรบ้านไหนบอกป้า
ร้อนร้อนมาก
โอ้ทานคนงามทานแล้วก็ยังงามอยู่แล้ว
แม่เอาน้ำมาให้
ยิ่งโฟมนะมันเก็บความร้อน
ร้อน ได้ ไม่ได้หรอก พอดีเนาะเขา มาช่วยนะพอแล้วมันกลางไม่ได้หรอก เพราะชาวบ้านเขาก็บอกว่า คงจะได้ขึ้นไปค่ะเพราะว่าไปเตรียมเด็กต้องเลี้ยงเด็กเรียนอีก
นี่ถุงใหญ่นี่เห็น
ใหญ่เราไม่มีอ่ะเธอ
เจ้ามาเที่ยวมาบ้าง
คนเอา ถุงใหญ่ไปแบบนี้อ่ะ
เจ้ายังมีจะหนักอยู่
ใช่ของป้า
ให้อีกแล้ว
เอาใส่ข้าวกล่อง เจ้ากินใส่ข้าวกล่องมา เครื่องปรุงอะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะจัดให้นะ เอากันเอง
ถ่ายตอนอร่อยเลยนะ
น้ำมันลงเลย
เราต้องทำท่าอร่อยเขารู้ว่านี่อร่อย อร่อย
ให้เด็กวันนั้นน้ำเติมนิดหน่อยรอมัน น้ำท่วมอะเมื่อคืน น้ำมันท่วมเมื่อคืน
ก็มันทำการพังนี่
ฝนเยอะ
ทำการพังนี่
เอาเค้กลำไยนะคะใครอยากได้ก็ซื้อมาเลยเดี๋ยว ชุดละ100
ซื้อแล้วไม่มีถุงใส่
อร่อยมาก
ซื้อแล้วไม่มีถุงใส่วะ
ซื้อไม่มีถุงใส่อ่ะ
แล้วไปไงอ่ะ
ถุงใส่กล่องเดี๋ยวเธอหยิบหาให้
หาถุงใส่
นี่ผมเอาไปไง4-5 ถุงเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวเจ้าของกำลัง เอาใส่กล่องไหม
ใส่กล่องก็ได้ ใส่กล่องก็ได้
ใส่กล่องแล้วก็ได้นะคะ
ใส่กล่องก็ได้ใส่อะไรก็ได้ให้มันอยู่เป็นที่เดียวแล้ววางที่เดียว
โอเคค่ะเดี๋ยวไปหาให้
ยังไม่มีให้ชิมเลย
ต้องมีให้ชิมหน่อยนะ พี่ ไม่เห็นมีให้ชิมเลย
พูดอะไร
น่าจะมีให้ชิมหน่อย
ไม่ได้ยินพูดอะไร
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
นี่มีแกะรอยกล่องเขาเอาไปคืนถ้าไม่พอเดี๋ยวไปแวะ เนี่ย
ไม่อันนี้ของเขาอันนี้มาให้
ผม
แม่บ้านเขา แต่อร่อยอร่อยมาก
เอาเนี่ย5 กล่อง
เจ้าก็เปิดสิคะเปิดกล่องไหนกล่องไหนที่มัน
นี่นั่น5 กล่องผม ผมจ่ายเข้าไป2 ถุงแล้วเดนจ่ายกัน
ค่ะแต่ของเขาอัน จะบอกก่อนนะคะข้างบนนี่มันเป็นเค้กหอมแดงนะคะ
ช่างกล้องครับ
แล้วนี่มันเป็นลำไย
ฝากให้ช่างกล้อง
นี่ ไม่ได้ชิมมาซื้อละจะขอชิมหน่อยยังไม่
เดี๋ยวจะแกะให้
เมื่อกี้ช่างกล้องนึก
ให้ตังค์แล้วนะ
เก๋